ถ้าอยากที่จะเป็นเศรษฐี แค่ขยันหาเงินอย่างเดียวไม่พอ คุณจะต้องขยันหาความรู้เรื่องเงินด้วย หนึ่งในปัญหาที่เรื้อรังที่สุดของทุกสังคมก็คือปัญหาเรื่องหนี้นั่นเอง แน่นอนว่าสาเหตุของหนี้สินนั้นมีอยู่เยอะแยะมากมาย แต่สาเหตุหลักใหญ่ๆที่สุดก็คงหนีไม่พ้น อย่างแรกคือความโลภ อย่างที่2ก็คือไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงินมากพอ อย่างที่3ก็คือเกิดวิกฤตที่คาดไม่ถึงแน่นอนว่าสำหรับสาเหตุสุดท้ายนั้นมันเป็นเรื่องที่ป้องกันและก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ อย่างเช่นเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ เกิดภัยธรรมชาติ หรือโควิดก็ตาม มันก็ทำให้เรานั้นต้องแบกรับภาระหนี้สินโดยไม่ทันตั้งตัว หลายครั้งเราอาจจะมองว่าการกู้หนี้ยืมสินมันเป็นเรื่องเล็กๆ เหมือนกับยืมเงินเพื่อนตอนเด็กๆ ยืมร้อยก็คืนร้อย ยืมพันก็คืนพัน ทัศนคติยืมง่ายคืนง่ายแบบนี้คือสิ่งที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อคนที่อยากจะเป็นเศรษฐี เพราะขอให้จำไว้ว่าการกู้ยืมไม่ใช่การยืม เนื่องจากการกู้ยืมก็คือการเซ็นสัญญาว่าต่อจากนี้ไปชีวิตของคุณพร้อมจะเป็นเมืองขึ้นเคลื่อนที่ และยินดีที่จะส่งสวยให้เจ้าหนี้ไปจนกว่าสวยนั้นจะหมดไป หรือจนกว่าคุณจะตายนั่นเอง ในชีวิตของคนเราสิ่งที่เรียกว่าอิสรภาพนั้นสำคัญที่สุด ลองคิดดูดีๆว่าโทษที่หนักที่สุดรองจากการประหารชีวิตคือการจำคุกตลอดชีวิตใช่ไหม หากการจำคุกเป็นสิ่งที่สาหัสยิ่งกว่าการริบทรัพย์สินหรือปรับด้วยเงิน ก็แสดงว่าอิสรภาพย่อมมีค่ามากกว่าเงินเสมอ แต่น่าแปลกที่หลายคนกลับยอมเอาอิสรภาพของตัวเองไปแลกกับเงิน ซึ่งสำคัญน้อยกว่าด้วยการฝากชีวิตให้เป็นเมืองขึ้นของคนอื่น ซึ่งก็เป็นสิ่งที่แทบจะไม่มีเศรษฐีคนไหนทำ ลองสังเกตดูดีๆ เราจะพบว่าเศรษฐีเกือบทุกคนในประเทศไทยและบนโลกใบนี้ ไม่ได้ร่ำรวยจากการสร้างหนี้ท่วมหัว แต่พวกเขาร่ำรวยมาจากการสร้างเนื้อสร้างตัวต่างหากค่ะ ก็คือว่าพวกเขาล้วนอดทนใช้เวลาในการทำงานหนักเพื่อหาเงิน ปลูกเงิน สร้างเงิน และขยายเงินด้วยวิธีต่างๆ จนมีเงินมากพอ และพร้อมที่จะลงทุนด้วยตัวเอง โดยไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นเคลื่อนที่ของใครก่อน แล้วก็ค่อยมาใช้ชีวิตล้างหนี้จนได้อิสรภาพในภายหลัง ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ ถ้าคิดจะลงทุนทำอะไรด้วยเงินก้อนใหญ่ แทนที่จะไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่น ลองหาทางใช้เงินที่มีอยู่ลงทุนด้วยวิธีต่างๆ เพื่อทำให้มันค่อยๆงอกเงยและก็ขยายผลขึ้นมา จนวันหนึ่งมีจำนวนเพียงพอต่อการลงทุนในสิ่งที่คุณต้องการโดยไม่ต้องเป็นหนี้ นี่แหละคือวิถีของเศรษฐีและอิสระชน ที่น่าตกใจก็คือเชื่อไหมคะว่า เวลาที่ใช้ในการสร้างเงินจนเพียงพอต่อการลงทุน กับเวลาที่ใช้ในการปลดหนี้ที่เกิดจากการกู้มาลงทุน มักจะเป็นระยะเวลาที่เท่ากันเสมอค่ะ และหลายครั้งเวลาที่ใช้ปลดหนี้ก็มักจะนานกว่าด้วยซ้ำ แต่ความแตกต่างที่สำคัญมากก็คือการสร้างเงินด้วยตัวเองจนเพียงพอต่อการลงทุน เครียด และอันตรายน้อยกว่าการวิ่งปลดหนี้ที่มันเกิดจากการกู้มาลงทุนหลายร้อยเท่า ฉะนั้นการกู้หนี้ยืมสินมักจะไม่ได้เกิดจากความต้องการเงินที่สูงเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความต้องการเงินที่สูงบวกกับความอดทนที่ต่ำด้วย การอยากที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ยังไม่มีคุณสมบัติของนักธุรกิจ และการอยากที่จะรวยเร็ว แต่ยังไม่ได้เก่งเรื่องของเงินมากพอ สิ่งเหล่านี้คือการเซ็นสัญญาทำลายอิสรภาพและความสุขของตัวเองอย่างแท้จริง ฉะนั้นนะคะ หากคุณต้องการที่จะมีทรัพย์และก็มีสุขที่มั่นคง คุณก็ต้องมีความใจเย็นและก็อดทน เพราะอย่าลืมว่า ความใจร้อนไม่เคยเป็นคุณสมบัติของเศรษฐีที่แท้จริง อย่ามองปัญหาหนี้สินเป็นเรื่องเล่นๆ เพราะปัญหาหนี้สินของประเทศไทย ส่งผลให้เกิดปัญหาสังคมอื่นๆตามมาอีกมากมายมหาศาลอย่างที่เราคาดไม่ถึง ทั้งการฆ่าตัวตาย ฆ่าคนอื่น การฉ้อโกง การโกงกินค้ายาเสพติดค้าอาวุธปล้นชิงทรัพย์แย่งมรดกหรืออื่นๆอีกมากมาย หรือยังมีความรู้เรื่องเงินไม่มากพอ ปัญหาเหล่านี้มีแต่จะเพิ่มขึ้น และถ้าทั้งโลภและมีความรู้เรื่องเงินไม่มากพอด้วย เรียกได้ว่าตายสองเด้งเลย เพราะต้องจำเอาไว้นะคะว่าถ้ามีการศึกษาน้อย ไม่ได้แปลว่าเราจะจน แต่ถ้ามีการศึกษาในเรื่องที่เราจะลงทุนน้อย อันนี้มีโอกาสจนและก็เจ๊งสูงมาก สุดท้ายถ้าจำเป็นที่จะต้องกู้หนี้ยืมสินจริงๆ หรือแม้แต่ถ้าตัดสินใจที่จะผ่อน ตัดสินใจที่จะดาวหรือว่าลงทุนอะไรก็ตาม คุณควรที่จะมีความรู้เรื่องสัญญาและก็การเงินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลายคนตัดสินใจลงเรือเร็วทั้งที่ตัวเองยังว่ายน้ำไม่เป็น เสื้อชูชีพก็ไม่ได้ใส่ แบบนี้ถ้าเรือล่มขึ้นมาก็มีสิทธิ์ตายสูงมาก การลงเรือเร็วนั้นไม่ได้ผิด แต่คุณควรที่จะหัดว่ายน้ำเอาไว้บ้าง หรืออย่างน้อยก็พกชูชีพเอาไว้ใกล้ตัว นั่นหมายความว่า ถ้าคุณต้องการจะเป็นหนี้หรือว่าลงทุนในสิ่งใดก็แล้วแต่ เรื่องเงินคุณจะต้องแน่น และคุณจะต้องมีแผนสำรองเสมอ ไม่เช่นนั้น คุณก็กำลังเสี่ยงเพื่อซวย ไม่ใช่เสี่ยงเพื่อรวย และไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นนักเศรษฐศาสตร์ ถึงจะเริ่มศึกษาเรื่องเงินได้ เพราะหากคุณยังใช้เงินอยู่ คุณก็ควรที่จะเรียนรู้เรื่องเงินเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งรู้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดูแลเงินได้ดีเท่านั้น เหมือนกับความจริงที่ว่า คนที่รู้เรื่องร่างกายและสุขภาพมาก มักจะเป็นคนที่ดูแลร่างกายและสุขภาพได้ดีกว่าคนอื่น ส่วนคนที่มีความสุขที่สุด ก็คือคนที่หมั่นศึกษาจิตใจของตัวเอง เรียนรู้อารมณ์ของตัวเองจนรู้ทันมัน ในเมื่อจิตใจ ร่างกายและเงิน เป็นสิ่งที่เราใช้กันมากที่สุด เราก็ควรที่จะศึกษาวิธีใช้มันให้ดีด้วย เพราะผู้ที่มีปัญญาจะหมั่นศึกษาสิ่งที่เขาต้องใช้เสมอ เพราะสิ่งใดที่เราใช้ไม่เป็น เราก็จะกลายเป็นทาสของสิ่งนั้น นี่คือกฎธรรมชาติง่ายๆที่หลายคนมักจะลืมไป นอกจากนี้เหตุที่คนส่วนมากมีสุขภาพไม่ค่อยดี ไม่มีความสุข และก็มีทรัพย์น้อย ก็เพราะว่าเขารู้เรื่องร่างกาย จิตใจ และก็เงินน้อยนั่นเอง เวลาส่วนใหญ่มักจะถูกใช้ไปกับการดูข่าว การเม้าท์มอยเรื่องของชาวบ้าน ใครเป็นชู้กับใคร ใครเกลียดใคร ใครตบตีใคร ใครทิ้งใครไปประมาณนี้ ก็แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผิดอะไร แต่ความจริงที่เป็นจริงเสมอก็คือ เศรษฐีจะใช้เวลาพัฒนาตัวเองมากกว่าวิจารณ์คนอื่น และเศรษฐีก็จะใช้เวลาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่จะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน มากกว่าที่จะสนใจเรื่องราวของคนอื่น ที่ให้แต่ความบันเทิงเริงรมย์แค่ชั่วคราว หากสังเกตดูให้ละเอียดยิ่งขึ้น นอกจากเศรษฐีทุกคนจะเชี่ยวชาญเรื่องเงินแล้ว เขายังเชี่ยวชาญสิ่งที่ตัวเองลงทุนมากกว่าคนอื่นอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น หากจะทำชาเขียว คนที่มีสมองเศรษฐีจะศึกษาชาเขียวให้ดีที่สุด หรือหากคิดจะทำเครื่องสำอาง คนที่มีสมองเศรษฐีก็จะรู้เรื่องเครื่องสำอางดีกว่าใคร หากเขาหรือเธอคิดจะทำยาเสริมสุขภาพ อสังหาบ้านพักตากอากาศ ขายที่ดินปลูกข้าวทำขนมหม้อแกง ทำรายการทีวีหรือว่าจะทำหนังสืออะไรก็ตามแต่ เขาก็จะศึกษาเรื่องนั้นมากกว่าคนอื่น เรียนรู้ลงลึกทุกซอกทุกมุม จนถามอะไรก็สามารถที่จะตอบได้หมด และก็เก็บข้อมูลมากจนแทบเอาไปฝันเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการของตนเองได้เลย นั่นคือคนที่สามารถที่จะเป็นเศรษฐีได้อย่างแน่นอน แต่คนที่กู้เงินมาลงทุน โดยไม่รู้จักเรื่องเงินหรือสิ่งที่เขาทำดีพอ ก็เป็นเหยื่อของผู้ที่ให้เขากู้ยืมเสมอค่ะ จำเอาไว้นะคะว่า ความรู้ที่ทำให้คนเรารวยได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่ความรู้จากห้องเรียน แต่เป็นความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราเลือกที่จะทำในชีวิต อย่างถ้าเราจะทำธุรกิจเพาะเห็ดขาย เราก็รวยเป็น10ล้านได้ แม้จะจบแค่ป.4 ความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพจะทำให้เราหาเงินเก่ง ส่วนความเชี่ยวชาญด้านการเงินจะทำให้เราใช้เงินเป็น ดังนั้นคนที่เชี่ยวชาญด้านการเงินหรือด้านวิชาชีพเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่ได้รวย แต่คนที่เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน และเชี่ยวชาญทางสายอาชีพของตัวเอง มักจะรวยเสมอค่ะ เพราะเศรษฐีต้องทั้งหาเงินเก่ง และก็ใช้เงินเป็น หากขาดคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งไป ก็นับว่ายังไม่สมบูรณ์